สวัสดีครับพบกับช่องอาโป Channel วันนี้เราจะมากินข้าวที่นี่กันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านโคกนาเขาค้อนะคะ
เราไปกดตู้ก่อนนะ
บ้านเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะทุกคน เปิดฉากด้วยนี่เลยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นนะคะ บ้านนาโคกเขาค้อ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะทุกคน
โทรศัพท์ด้วย
เมนู signature เมนูตามฤดูกาลนะคะ อันนี้เป็นในโซนของคาเฟ่ ว้าวสวยมากค่ะทุกคน
น้ำมันเป็นสี
เป็นซุ้มอย่างนี้นะคะ โห มีเรือให้นั่งนะคะทุกคน
ป้ายบอกด้วยนะ
มักเลาะนะคะ ที่นี่มีซุ้มริมน้ำนะคะ ถ้าใครไม่ชอบซุ้มริมน้ำนะคะ ทุกคนจะมีซุ้มแบบนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นริมน้ำเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีที่นั่งริมน้ำนะ
หนูขโมยหมอนเข้ามานอนได้ไหม
แต่ละซุ้มของที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ
หนูขโมยหมอนเข้าไปนอนตรงนี้
ตอนนี้พี่บุญกำลังพาทัวร์นะคะ แต่ละซุ้มก็จะมีที่นั่งริมน้ำแบบนี้ โอ้โห
ชิงช้า
มีชิงช้าด้วย นั่นซุ้มน้องอโปนะ มีใครเห็นน้องอโปบ้าง โห มีซุ้มเยอะมากทุกคน รองรับลูกค้าแบบเยอะมาก หรือว่าใครจะนั่งโต๊ะแบบนี้ก็ได้นะคะ มีดนตรีสดด้วยนะจ๊ะ ซุ้มของสวนทางด้านนี้จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะมีชิงช้าด้วย
สาวโสดเหรอ
แล้วก็ที่นี่นะคะ มีโฮมสเตย์ด้วย มีโฮมสเตย์ให้พักด้วยนะคะทุกคน ฝั่งของทางด้านนี้จะเป็นโฮมสเตย์นะคะ เป็นร้านอาหารด้วย คาเฟ่ด้วย ลูกค้ากำลังเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ร้านที่นี่เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ซุ้มของทางด้านนี้มีเรือด้วยทุกคน มีสำหรับที่นั่ง2ที่นั่งด้วยนะคะ อ๋อ เรือนั่งได้ด้วยนะทุกคน
โอ้ขึ้นได้ น้ำมัน น้ำมัน
สั่งกับข้าวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอกับข้าวมานะ เมนูอาหารนะคะทุกคน แพ็กเกจแต่ละแพ็กเกจคือจึ้งมาก เขาใช้ใบตองรองก่อนนะ แพ็กเกจน่ารักมากค่ะ ครัวปิด2 ทุ่มนะคะ แต่ว่าร้านน่ะปิด3 ทุ่ม
สังเกตข้างบน มีหมอนอยู่ อันนี้เราไม่ใช้แล้ว
เมนูคาเฟ่นะคะทุกคน
ไปเลย อันนี้เหมือนที่เขาถ่ายกันข้างหน้า
ที่นี่มีห้อง VIP ด้วยนะคะ มีคาราโอเกะ
เอาใส่นี้ดีกว่านี้ของผู้ชายไม่ของผู้ชายใส่
เรือนกลางน้ำห้อง VIP คาราโอเกะ
นี่ดูนี่เขามีแจกใส่อันนี้ให้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ถ่ายรูป จับไปลุงนะ ใส่อะไรลงไป แล้วเราจะไปส่งของกัน โอ๊ยติดทาง
มีม้าโยกให้เด็กๆด้วยนะคะทุกคน
ไปนู่น
อันนี้คือห้องน้ำของที่นี่นะคะทุกคนสวยมาก มีมุมให้สูบบุหรี่ด้วย มีกระจกใหญ่ด้วย